แต่ผมคิดว่าน่ามากกว่าสามเพราะมันติดติดกันใช่ไหม
อ๋อนี่
ซ้อนติดติดกัน
ตอนนี้เขาไปดูว่าจะสั่งน้ำอะไร ใช่ ป้าจักรแลเหนียวนั่นเปล่า
ไม่รู้ผมไม่เคยเห็น
ใช่คนเดียวกันเปล่าเพราะว่าเขาลงข่าวดังมากเลยนะ
เหรอ
อืม
มาถึงนี่เลยเหรอ
เขาอยู่บางนานี่น่ะ
เหรอ เดี๋ยว
แถวเขตบางนา
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูมือข้างนี้เขานะ ผมว่าเขาหยิบไปน่าจะเกินสามอ่ะ
เออตอนนี้แหละที่เขาถามว่าซื้อแบงค์พันได้ไหมน้ำอ่ะ
เดี๋ยวพี่หันไปอ่ะ
แสดงว่าตอนหันหนีอ่ะ
แล้วตอนที่พี่หันมาคุยกับเขาอีกทีอ่ะเขาอยู่อยู่ที่อยู่ที่แผงแล้วนะแต่เขาหยุด มือเขาอ่ะ แล้วอย่างเงี้ยมันหน้ามันไม่ได้เพราะตอนนี้มันใส่แมสกันหมดนะมิจฉาชีพมันก็เลยเยอะ ใช่ปะ ต่อให้เจอก็เถอะ มาละหนึ่ง ดูนะ หนึ่ง เดี๋ยวมือก็จะเลื่อนลง
มันดูว่าเราจะหันไปดูเปล่า
เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวเริ่มเลื่อนละสอง นะ สาม นะสามปั๊บ
แล้วมันเอาใส่อะไร
สี่ ไม่กำเลยกำใส่ในมือเลยปึ๊บพอกำ ยัดเข้ากระเป๋า เนี่ยเดินมาทางนี้แล้วเหมือนน่าจะยัดเข้ากระเป๋าพี่หันมาพอดีเห็นไหม แล้วตอนที่พี่หันมามัน